ทุกคนครับผมอยู่ที่เกาะเฮนะครับเกาะเฮเรานั่งเรือออกมาจากอ่าวฉลอง ก็ใช้สปีดโบ๊ท แบบนั้นนะฮะที่ลอยลำอยู่นะครับ เดินทางมาด้วยระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีครับก็จะมาถึงเกาะเฮที่นี่นะครับผ่านสะพานท่าเทียบเรือเกาะเฮ แล้วดูน้ำครับ น้ำใส แจ๋วเลยนะฮะ
โอ้
อุ้ยนี่เห็นปลานะฮะมีปลา นี่นะครับ สวยมากเลยฮะ เรียกว่าผมอื
ผมอยากเอาโทรศัพท์จุ่มน้ำจริงๆเลย
ม สวยครับปลานี่มาแล้วฮะ
มีน้ำครึ่งเอวนะครับ
สวยมากเลยครับเห็นปลาไหมฮะทุกคนครับ นี่ปลา
ตัว
น้ำใสจนเห็นตัวปลานะคือของจริงนะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา น้ำทะเลสวยมากครับที่นี่ เกาะเฮครับเกาะเฮอยู่ที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ต้องนั่งเรือสปีดโบ๊ทมา สิบห้านาทีเองครับจากฝั่งที่ ท่าเรือ อ่าวฉลองนะครับ เรามาเล่นน้ำกันครับ ใสแจ๋วเลยนะฮะ วันนี้แล้วครับเนี่ยเนี่ยปลาโอ้เป็นฝูงเลยนะทุกคน
นี่มาเยอะเลย ปลาเยอะเลย
โอเคครับ